สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับในการยิง ad นะครับในมือถือนะครับของ Lazada นะครับสำหรับเพื่อนๆคนใดที่เคยแต่ยิงในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะวันนี้ผมจะมาสอนยิง ad Lazada ในมือถือกันนะครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ต้องมี Seller Center นะครับแอปในการจัดการคำสั่งซื้อของ Lazada นะครับ สีฟ้าๆเนี่ยครับที่เป็นโลโก้ของ Lazada นะครับเพื่อนๆโหลดแล้วก็ล็อกอินแล้วก็ใส่อีเมล password ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากล็อกอินแล้วก็ใส่อีเมล password เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็กดเข้ามาที่ Seller Center ของ Lazada ได้เลยนะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ จะมีคำว่าหน้าแรกแล้วก็เครื่องมือนะครับ เพื่อนๆเลือกเมนูเครื่องมือนะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ เลือกเครื่องมือแล้วทีนี้ขวามือของเพื่อนๆครับ จะมีปุ่มโปรโมทผ่าน Lazada นะครับ วงกลมสีแดงๆนี่ครับ ขวามือกลางจอของมือถือของเพื่อนๆครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ ที่โปรโมทผ่าน Lazada นะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วก็จะมีอันนี้คือจำนวนเงินที่ผมเติมเมื่อวันนี้ตอนเช้านะครับ ผมเติมไป200นะครับ ตอนนี้โดนหักไป52บาทแล้วนะครับ กรณีที่เพื่อนๆยังไม่เคยเติมเงินโปรโมทผ่าน Lazada เพื่อนๆก็กดคำว่าเติมเงินนะครับ ที่อยู่กลางหน้าจอนะครับ กดเติมเงินเลยนะครับ จะมีเติมเงินโดยอัตโนมัติกับเติมเงินรายครั้งนะครับ เติมเงินโดยอัตโนมัตินี่ผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ ผมใช้เติมเงินรายครั้งนะครับ กดเติมเงินรายครั้งนะครับ ก็จะมีจำนวนเงินต่างๆ ให้เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้เลยนะครับ ด้านล่างช่องที่ยอดรายได้ปัจจุบันก็คือยอดรายได้ของร้านค้าร้านนี้ผมนะครับ 2,549 บาทนะครับ ผมกด ยอดรายได้ปัจจุบันแล้วก็ช่องนี้ตรง 800 บาท กดเติม ตามจำนวนที่เพื่อนต้องการก็ได้สมมติว่าเพื่อนๆต้องการเติม 300 ก็ใส่ 300 นะครับ แล้วช่องด้านล่างก็เลือกยอดรายได้ปัจจุบันนะครับ แล้วกดเติมเงินด้านล่างนะครับ ระบบก็จะทำการหักจากยอดรายได้ปัจจุบันของเราเลยนะครับ กรณีที่เพื่อนๆไม่มียอดรายได้ปัจจุบันนะครับ หรือว่าไม่มียอดขายในร้านเลยเพื่อนๆก็สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินอื่นๆนะเป็นบัตรเครดิตก็ได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตร Mastercard บัตรอื่นๆนะครับที่เพื่อนๆมีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกบัตรเครดิตที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับ แล้วกดเติมเงินก็ได้กรณีนี้ผมจะเลือกยอดรายได้ปัจจุบันของผมนะครับ 2,549 แล้วก็เติมเงิน 300 บาทนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเพื่อนๆก็สามารถกดเติมเงินได้เลยนะครับ หลังจากเติมเงินแล้วเงินก็จะเข้ามาอยู่ที่ด้านบนสุดนะครับ ยอดเงินเติมนะครับ ก็จะขึ้น 300 นะครับ กรณีนี้ผมเคยเติม เข้ามาแล้วนะครับ 200 นะครับ ตอนนี้เงินเหลือ 191 บาทนะครับ ระบบก็จะทำการแสดงผลไปเรื่อยๆนะครับ ช่องด้านล่างก็เห็นไหมครับ การแสดงผลคือ ad เริ่มทำงานแล้วนะครับ แสดงผลไปที่ 721 แล้วนะครับ นี่ค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจากที่ผมเติมเงินไปนะครับ 200 ตรงกลางหน้าจอนะครับจะมีคำว่าภาพรวมแคมเปญนะครับ มุมขวาจะเป็นรายละเอียดเพื่อนๆกดเข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ผมตั้งงบรายวันนะครับ 100 บาทนะครับ ผมยิงโฆษณามาตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 12 2021 นะครับ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายของวันนี้นะครับ 52 บาท แสดงผล 726 นะครับ ได้มา 40 คลิก ค่าใช้จ่ายต่อคลิกนะครับ หรือว่า cost per click CPC นะครับ 1.32 นะครับจำนวนสินค้าที่ขายได้วันนี้ 2 ชิ้นนะครับ ROI หรือว่าผลตอบแทนต่อการลงทุนนะครับ 10.34 นะครับ ก็ถือว่าลงทุน 52 บาทได้มา 2 ออเดอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นยอดขายในวันนี้นะครับเนี่ยผมขายได้ 546 บาทนะครับ ในการยิง ad วันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการยิง ad ผ่านมือถือง่ายๆนะครับ ในเวอร์ชั่นของมือถือนะครับ Seller Center นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและถูกใจคลิปนี้ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe tonwut เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ กับผม tonwut ครับ